โปรช็อปสัปดาห์นี้มาอัปเดตอุปกรณ์กอล์ฟกันจะมีอะไรบ้างไปติดตามชมกัน เริ่มกันที่ตัวแรก B3 Triple Black Design Limited แรงบันดาลใจจากรถยนต์สปอร์ตสีดำ Titleist เปิดตัว Scotty Cameron B3 Triple Black Design Limited พัตเตอร์รูปทรง blade แบบคลาสสิกรุ่นพิเศษ ที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ในรูปลักษณ์สี Tour Black ด้วยแรงบันดาลใจจากรถยนต์สปอร์ตเปิดประทุนสีดำที่มาพร้อมกับรูปแบบการดีไซน์ Triple Black จนได้เป็นพัตเตอร์สีดำ ก้านสีดำ และ grip สีดำ พัตเตอร์รุ่นนี้เป็นการผสมผสานระหว่างการปรับแต่งแบบคลาสสิก กับรูปทรงหัวพัตเตอร์สมัยใหม่ มาพร้อมกับเทคโนโลยีหน้าพัตเตอร์ Dual Mill ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากทัวร์ โดยมีให้เลือก 4 โมเดลด้วยกันประกอบไปด้วย Newport 2 Newport 2 Long Neck Santa Fe และ Catalina เทคโนโลยีหน้าพัตเตอร์ Dual Mill ในรุ่นนี้ คือการให้ความรู้สึกผสมผสานระหว่างนุ่มจากการกลึงลึกกับความสม่ำเสมอ และการให้feedback ที่มาจากการกลึงแบบปานกลาง นอกจากนี้ยังมีจุดเด่นการจัดวางน้ำหนักอย่างสมดุล ด้วยหมุดน้ำหนักที่สามารถ custom ได้บริเวณโคนและปลาย ตัวเลือกรูปทรงของพัตเตอร์ B3 Triple Black Newport 2 โมเดลเรือธงของตระกูล B3 Triple Black Limited มาพร้อมกับรูปทรงที่มีความคมชัด เช่นเดียวกันกับ Super Select Newport 2 วางตลาดทั้งรุ่นมือขวาและมือซ้าย Newport 2 Long Neck รูปทรงที่คุ้นตาของ Super Select Newport 2 มาพร้อมกับคอแบบ I-beam Style Long Neck รุ่น Santa Fe มาพร้อมกับจุดเด่นที่คอ I-beam Style Flare 1.5 Neck พร้อมโครงร่างรูปทรงที่มีโค้งมนมากกว่า แบบเดียวกันกับ Super Select Newport โดยการปรับแต่งด้วยคอ Flare 1.2 Neck เข้ากับหัวพัตเตอร์แบบ Newport ซึ่งปกติจะมีเฉพาะแค่ในทัวร์เท่านั้น Catalina มีจุดเด่นที่รูปทรงที่ขนาดกว้างกว่า Newport แบบปกติ ถูกปรับปรุงใหม่ด้วยดีไซน์ก้านที่เสียบตรงเข้ากับหัวพัตเตอร์ พร้อมคอ single bend แบบสมัยใหม่ เพื่อให้นักกอล์ฟได้ประสิทธิภาพที่ใกล้เคียงกับ Face Balance พัตเตอร์ B3 Triple Black Design Limited ทุกชิ้น มาพร้อม grip สีดำ รวมถึงปลอกคลุมหัวพัตเตอร์ ที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ ด้วยงานปักแบบพรีเมียม เช่นเดียวกับก้านสี Tour Black แบบไร้ปล้อง ที่มาพร้อมกับสติกเกอร์ B3 Triple Black Design Limited จุดเด่นของการทำสีแบบ Tour Black ในพัตเตอร์นี้ มาจากขั้นตอนการเคลือบสีแบบ PVD ลงบนหัวพัตเตอร์ 303 Stainless Steel ผลที่ได้คือรูปลักษณ์สีดำเข้มที่ช่วยลดแสงสะท้อน โดยสันด้านบนของพัตเตอร์ถูกพ่นด้วยมืออย่างพิถีพิถัน ขณะที่ด้านหน้าพัตเตอร์และฐานด้านล่าง ถูกขัดด้วยมือ ส่วนตัวก้านมาพร้อมกับการทำสีแบบ Tour Black ด้วยเช่นเดียวกัน ตัวที่ 2 Titleist Ball with Performance and Enhanced Alignment พัตได้แม่นยำสม่ำเสมอด้วยแนวเส้นเล็งใหม่ มีนักกอล์ฟจำนวนไม่น้อย ที่ให้ความสำคัญกับเส้นแนวเล็งลายที่มีอยู่บนลูกกอล์ฟ ซึ่งนอกจากที่แต่ละแบรนด์จะมีให้มาบ้างแล้ว แต่ก็มีนักกอล์ฟหลายคนที่มักจะเติมเส้นแนวเล็งเหล่านั้นให้มากขึ้นกว่าเดิม เพื่อทำให้การทำงานในสนามเป็นเรื่องง่ายยิ่งขึ้น โดยเฉพาะกับการพัต Titleist ได้ส่งลูกกอล์ฟ Pro V1 Pro V1X และ Pro V1X Left Dash ที่มาพร้อมกับเส้นแนวเล็งลายใหม่ 2 แบบ Performance และ Enhanced Alignment ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการพัตต์ของคุณให้ยอดเยี่ยมมากขึ้น โดย Enhanced Alignment มีการเพิ่มเส้นแนวเล็งด้านข้างของแนวเส้นหลักอีก 2 ด้าน ซึ่งจะช่วยให้การตั้งลายหรือวางลูกให้ตรงกับหน้าพัตเตอร์ มีความแม่นยำและสม่ำเสมอมากขึ้น ส่วนรุ่น Performance Alignment จะได้รับแรงบันดาลใจจากนักกอล์ฟในทัวร์ โดยใช้เส้นที่เรียกว่า 105 ดีกรี เป็นสีแดงและสีดำที่ยาวและเส้นทึบดูชัดเจนกว่าปกติ เน้นเพิ่มประสิทธิภาพการเล็งและให้ความแม่นยำมากขึ้น โดยเส้นอันใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาทั้ง 2 แบบนี้ จะมีความยาวกับลูกกอล์ฟรุ่นปกติมากกว่า 65% รวมทั้งยังสามารถเลือกเส้นแนวเล็งที่มีแบบต่างกันกว่า 40 ลายได้อีกด้วย ตัวที่ 3 Titleist Pro V1X Left Dash ลูกกอล์ฟออกแบบมาเพื่อสร้างระยะที่เพิ่มมากขึ้น หลายๆ คนน่าจะคุ้นเคยกับลูกกอล์ฟ Pro V1X กันเป็นอย่างดี โดยเฉพาะกับรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกมา ให้คุณสมบัติในการทำระยะได้ไกลขึ้น ให้อัตราการสปินที่ต่ำในการตีช็อตยาวๆ วิถีลูกสูงขึ้น แต่การเล่นข้างกรีนยังให้การตกหยุดที่ดี รวมทั้งนุ่มกว่าเดิม แต่ยังมีนักกอล์ฟบางท่านที่มีคำถามว่า แล้วถ้าอยากลูกที่ได้ไกลกว่านี้อีกล่ะ มีวิถีที่ต่ำกว่านี้อีกไหม Titleist ต้องการตอบโจทย์ในคำถามเหล่านั้น ด้วยการปล่อยลูกกอล์ฟ Pro V1X Left Dash ที่ถูกออกแบบมาเพื่อนักกอล์ฟที่มองหาวิถีลูกกอล์ฟที่สูงใกล้เคียงกับ Pro V1X แต่ให้อัตราการสปินที่ต่ำกว่าชัดเจน พร้อมความรู้สึกที่แข็งขึ้น ซึ่งมาจากการปรับเปลี่ยนแกนในให้เป็นแบบ Dual Core ขนาดใหญ่ที่ดีไซน์มาให้ความเร็วลูกที่สูงและสปินต่ำ ชั้นหุ้มแกนในมีความยืดหยุ่นสูงทำให้ความเร็วสูงขึ้น เพื่อการสร้างความเร็วและให้สปินที่ต่ำ ขณะที่โครงสร้างเปลือกนอกออกแบบมาเป็นพิเศษ เปลือกนอกเป็น cast ยูรีเทนอีลาสโทเมอร์ที่แข็งช่วยในการสร้างความเร็ว ควบคู่ไปกับการให้สปินและการควบคุมในช็อตข้างกรีน ส่วนรูปแบบรอยบุ๋มถูกออกแบบมาเพื่อปรับแต่งให้สามารถสร้างระยะทางได้สูงสุด ในขณะที่วิถีของลูกสูงและสม่ำเสมอ นักกอล์ฟที่อยากได้ลูกกอล์ฟที่ให้ระยะทางที่ไกล วิถีลูกสม่ำเสมอ สปินจากช็อตตีเต็มวงต่ำกว่า วิถีลูกต่ำกว่า Pro V1X เล็กน้อย และให้สปินในช็อตลูกสั้นที่ตกแล้วหยุด ต้อง Pro V1X Left Dash เท่านั้นครับ ตัวที่ 4 Mizuno JPX 925 Hot Metal Family เพิ่มประสิทธิภาพเรื่องระยะทางและการควบคุมช็อต ชุดเหล็ก JPX 925 Hot Metal รุ่นใหม่ ที่สร้างขึ้นจากความสำเร็จเป็นอย่างสูงในรุ่นก่อนๆ โดยยังคงให้ประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมเรื่องระยะทาง ความรู้สึกที่ดีตามแบบฉบับของ Mizuno และทางเลือกในการปรับแต่งที่หลากหลาย นับเป็นครั้งแรกที่เหล็กตระกูลนี้ใช้โครงสร้างวัสดุที่หลากหลายผสมผสานกัน เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของนิกเกิลโครโมลีด้วยทังสเตนที่วางไว้ในตำแหน่งที่เหมาะสม เพื่อสร้างวิถีลูกที่สูงขึ้น และลูกตกลงในมุมที่ชันขึ้น สร้างความแม่นยำให้กับชุดเหล็ก ซึ่งจะหาได้ยากในเหล็กที่ดีไซน์เพื่อเน้นระยะทาง สามารถเลือกได้จาก 3 รุ่นที่แตกต่างกัน โดยทั้งหมดใช้เทคโนโลยีร่วมกันนั่นก็คือ ชุดเหล็ก Hot Metal HL สำหรับเพิ่มมุมเหินและวิถีที่โด่งขึ้น ชุดเหล็ก Hot Metal สำหรับการชดเชยความผิดพลาดที่ดี ชุดเหล็ก Hot Metal Pro สำหรับใบเหล็กที่ดูบางลงกว่าเดิม JPX 925 Hot Metal HL สร้างความเร็วและวิถีลูกลอยสูงสุด ชุดเหล็ก JPX 925 Hot Metal HL ยังคงใช้เทคโนโลยีหลักๆ คล้ายๆกันคือผสานพลังและความเร็วของนิกเกิลโครโมลีไว้กับการออกแบบ Cortex แบบใหม่ เพื่อให้ได้หน้าไม้ที่มีระยะห่างอย่างสม่ำเสมอทั่วทั้งบริเวณที่ปะทะลูก รวมทั้งการเสริมน้ำหนักทังสเตนด้านล่างของใบเหล็ก เพิ่มมุมเหินและมุมตกของลูกทำให้การตีเป้าหมายได้ง่ายมากยิ่งขึ้น รุ่นนี้ใบเหล็กจะมีขนาดใหญ่และกว้างมากขึ้นเล็กน้อยสำหรับนักกอล์ฟที่อยากได้มุมเหินและสปินที่สูงขึ้น JPX 925 Hot Metal สร้างความเร็วและความสม่ำเสมอสูงสุด ชุดเหล็ก JPX 925 Hot Metal ที่ผสมผสานพลังและความเร็วของนิกเกิลโครโมลีไว้กับการออกแบบ Cortex แบบใหม่ เพื่อให้ได้หน้าไม้ที่มีระยะห่างสม่ำเสมอทั่วทั้งบริเวณที่ปะทะลูกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เสริมน้ำหนักทั้งทังสเตนด้านล่างของใบเหล็ก เพิ่มมุมเหินและมุมตกของลูกทำให้การตีเข้าหาเป้าหมายง่ายมากยิ่งขึ้น JPX 925 Hot Metal Pro ใบเหล็กบางและสร้างความเร็วได้สูง ชุดเหล็ก JPX 925 Hot Metal Pro ที่มีเทคโนโลยีและคุณสมบัติคล้ายกับรุ่น Hot Metal ผสานพลังและความเร็วของนิกเกิลโคโมรีไว้กับการออกแบบ Cortex แบบใหม่ เพื่อให้ได้หน้าไม้ที่มีระยะห่างอย่างสม่ำเสมอทั่วทั้งบริเวณที่ปะทะลูก รวมทั้งการเสริมน้ำหนักทังสเตนด้านล่างของใบเหล็ก เพิ่มมุมเหินและมุมตกของลูกทำให้การตีหาเป้าหมายได้ง่ายมากยิ่งขึ้น รุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อนักกอล์ฟที่มองหาใบเหล็กขนาดกระทัดรัดหรือเล็กลงมาหน่อย โดยที่ยังคงให้ประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมเช่นเดิม JPX 925 Fly High ให้ความเร็วและวิถีที่สูงที่สุด ชุดเหล็ก JPX 925 Fly High ออกแบบมาเพื่อนักกอล์ฟที่ต้องการแก้ปัญหาในการตีเหล็กยาวเพื่อให้ได้วิถีที่ลอยได้ง่าย และให้การควบคุมที่ดี ดีไซน์หัวเหล็กให้เป็นกึ่งๆไฮบริดหรือแฟร์เวย์เพื่อแทนที่เหล็กยาวทำให้ได้ชุดเหล็กที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น มีการเสริมน้ำหนักเข้าไปในด้านในของหลังหัวเหล็ก เพื่อทำให้ได้วิถีลูกแบบ draw และมุมเหินที่สูงขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถเลือกก้านให้เข้ากับชุดเหล็กกลาง หรือเหล็กสั้นที่มีในถุงของคุณได้ JPX 925 Forged and Forged Black สร้างความเร็วและความรู้สึกสูงสุด Mizuno เน้นสร้างชุดเหล็กที่มีประสิทธิภาพสูง และให้ความรู้สึกที่ยอดเยี่ยม ผ่านกระบวนการ Forge มาอย่างยาวนาน และยิ่งนำมารวมกับความยอดเยี่ยมในการสร้างระยะทางของชุดเหล็กในตระกูล Hot Metal จนได้ชุดเหล็ก JPX Forged ที่ให้ประสิทธิภาพสูงสุด และยังเป็นครั้งแรกที่เหล็ก JPX มาในแบบสีดำให้เลือกอีกด้วย หน้าเหล็กและคอเป็นเหล็ก Forged จากโครโมรี4120 สามารถสร้างความเร็วและรักษาเอาไว้ได้อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในเหล็ก Forged และยังใช้โครงสร้างที่หลากหลายทำให้สามารถควบคุมตำแหน่ง CG ได้อย่างแม่นยำ ตีแบบแต่งช็อตได้แน่นอนและควบคุมวิถีได้ดียิ่งขึ้น ปิดท้ายกันด้วย FootJoy Festive Collection คอลเลกชันต้อนรับเทศกาลแห่งวันหยุด FJ Festive Collection คอลเลกชันที่ถูกออกแบบและพัฒนาส่งตรงมาจากเกาหลีใต้ ถูกพัฒนามาเป็นพิเศษเพื่อนักกอล์ฟที่ชื่นชอบบรรยากาศของการเฉลิมฉลอง โดยเฉพาะในเทศกาลวันหยุดที่กำลังจะมาถึง โดย Festive Collection ผลิตขึ้นจากเนื้อผ้าที่มีความทันสมัย โดยมีคุณสมบัติที่ช่วยในการระบายอากาศ แห้งเร็ว อีกทั้งยังช่วยปกป้องรังสี UV เพื่อให้มั่นใจว่านักกอล์ฟจะยังรู้สึกเย็นสบายระหว่างอยู่ในสนามกอล์ฟ นอกจากนี้ยังโดดเด่นด้วยเนื้อผ้าแบบถักที่มีน้ำหนักเบา เสื้อแขนสั้นและกางเกงขาสั้น โดยเป็นคอลเลกชันที่ให้ทั้งสไตล์และประสิทธิภาพไปพร้อมๆกัน ด้วยเฉดสีเขียวและแดงที่สดใส ช่วยเพิ่มบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองเมื่ออยู่ในสนามกอล์ฟ เหมาะสำหรับการเดินทางเล่นกอล์ฟในช่วงวันหยุด Festive Collection คือการผสมผสานระหว่างประสิทธิภาพระดับพรีเมียม เข้ากับความโดดเด่นของช่วงฤดูกาล เพื่อเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับนักกอล์ฟในช่วงเทศกาลวันหยุดนี้ FJ Premium Performance Apparel Festive Collection มีกำหนดวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป สำหรับนักกอล์ฟท่านใดที่สนใจ อยากให้หาไปทดสอบกันก่อนว่าเหมาะกับเราหรือเปล่า และนี่คือทั้งหมดของช่วงโปรช็อปในสัปดาห์นี้